คุณเคยได้ยินเรื่องของคนที่เปลี่ยนโลกไหมครับ คนที่เริ่มต้นจากศูนย์ เจอกับอุปสรรคใหญ่หลวง แต่ไม่ยอมแพ้เลยจนกลายเป็นบุคคลในตำนานที่โลกจดจำเลย วันนี้นะครับเราจะพูดถึงหนึ่งในบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้ที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่เปลี่ยนโลกทั้งใบไปด้วยครับ และสำคัญที่สุดเลยนะ คือคุณเนี่ยก็สามารถเป็นตำนานในแบบของคุณได้เช่นกัน พร้อมกันไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ โทมัส เอดิสัน ความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่ค้นพบ หนึ่งหมื่น วิธีที่ไม่ได้ผล โทมัส เอดิสันเนี่ยเขาก็เป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เขาเนี่ยถูกไล่ออกจากโรงเรียนตอนอายุ สิบสอง เพราะครูบอกเขาว่าเรียนไม่รู้เรื่อง แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้เลยนะครับ แม้จะล้มเหลวกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งก่อนที่เขาเนี่ยจะสร้างหลอดไฟได้สำเร็จ แรงบันดาลใจที่เราได้จากเขานะครับ ความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณแย่นะครับ แต่มันแปลว่าคุณเนี่ยใกล้ความสำเร็จขึ้นไปอีกก้าว ทุกครั้งที่คุณล้มเนี่ยมันคือบทเรียนที่จะทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเอง บทเรียนชีวิตที่เราได้จากโทมัส เอดิสันนะครับ คืออะไรครับ อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ทุกความล้มเหลวคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณพัฒนานั่นเองครับ เนลสัน แมนเดลา จงอดทนและสู้เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ฉันไม่เคยแพ้ ฉันแค่ชนะหรือเรียนรู้ แมนเดลาเนี่ยคือเขาเป็นนักสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่อเสรีภาพในแอฟริกาใต้ เขาถูกจำคุกมานานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีครับ เพียงเพราะเขาเนี่ยต่อสู้เพื่อสิทธิที่เท่าเทียมกัน แทนที่จะยอมแพ้นะครับ แต่เขาเนี่ยกลับใช้เวลาในคุกเรียนรู้และวางแผน จนเมื่อได้รับอิสรภาพมาเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้นั่นเองครับ แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้นะครับ คือความอดทนเนี่ยคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับ คุณเนี่ยก็สามารถใช้มันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ดีกว่าครับ บทเรียนชีวิตของเรื่องนี้นะครับ อย่าปล่อยให้อุปสรรคมาทำให้คุณยอมแพ้ จงอดทนและสู้เพื่อสิ่งที่คุณเชื่อมั่น เจ เค Rowling เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นเวทมนต์ ความล้มเหลวคือรากฐานของความสำเร็จก่อนที่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ เนี่ยจะกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก เจ เค Rowling เองเนี่ยก็เคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตกงาน เธอเนี่ยถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์มากกว่า สิบสอง แห่ง ที่บอกว่า แฮร์รี่ พอตเตอร์ เนี่ยไม่มีทางขายได้ แต่เธอเนี่ยไม่เคยยอมแพ้ครับ จนในที่สุดเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในหนังสือที่ขายดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ จนได้กลายมาอยู่ในโลกภาพยนตร์นั่นเองครับ ส่วนแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณมีความฝันนะฟังนะครับ จงเชื่อมั่นในตัวเองซะ แม้ว่าคนอื่นอาจจะไม่เชื่อก็ตาม อยากให้คุณเนี่ยใช้ความล้มเหลวเนี่ยเป็นแรงผลักดันในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ส่วนบทเรียนชีวิตจากเรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณถูกปฏิเสธ นั่นแสดงว่าคุณกำลังทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นจงเดินหน้าต่อ และวันหนึ่งคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของความพยายามของตัวคุณเองครับ บุคคลต่อมาครับ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับบรูซลีนั่นเอง พัฒนาตัวเองแบบไม่มีที่สิ้นสุดบรูซลีเนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ว่า จงทำตัวให้เหมือนน้ำเพราะน้ำเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งพลังอันสงบ และพลังทำลายล้างบรูซลีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ดาราภาพยนตร์และนักต่อสู้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขาเนี่ยคือปรมาจารย์ด้านการพัฒนาตัวเองเลยก็ว่าได้ครับ เขาเนี่ยเชื่อว่าความสำเร็จคือการเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอ ทุกๆวันเนี่ยเขาต้องฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะแรงบันดาลใจที่เราได้จากบรูซลีคืออะไรครับ จงเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นเหมือนน้ำและพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อจำเป็น ความเก่งเนี่ยมันไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันมาจากการฝึกฝนที่ไม่มีสิ้นสุดอีกด้วย บทเรียนชีวิตที่ได้จากบรูซลีเนี่ยคืออย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับ จงมองชีวิตเหมือนกระบวนการที่ไม่มีสิ้นสุด อย่างไรก็ตามครับ บุคคลในตำนานที่เราพูดถึงในวันนี้เนี่ยทุกคนเขาเริ่มต้นจากศูนย์กันทั้งนั้นแหละครับ เจออุปสรรคมามากมายมหาศาลเลยแหละ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นตำนานเนี่ยคือพวกเขาเนี่ยไม่เคยยอมแพ้นั่นเองครับ แล้วคุณล่ะครับ วันนี้เนี่ยคุณเลือกที่จะเป็นคนที่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค หรือจะลุกขึ้นมาและสร้างเรื่องราวในแบบของคุณเอง ชีวิตนี้เนี่ยมันไม่มีใครมาเขียนตำนานให้คุณหรอกนะครับ มีแต่คุณเองเท่านั้นแหละ ที่ต้องเขียนขึ้นมาเองสำหรับวันนี้ครับ ช่อง โฟลเฟลเวอร์เฮ้าส์ ในรายการ โฟร์ เฟฟ Talk ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ